ครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังวันนี้ก็มาลงคลิปนะครับ มาเจรจาปรับทัศนคติทำไม อีซู 1.9 ทำไมต้องไล่เฟืองท้ายไม่ใช่เพราะ อีซู 1.9 นะ D-Max ก็ ไล่นะก็รับไล่นะครับ D-Max นะครับ D-Max เขามาเร็ว 3,000 2,500 นะครับไล่หมด อีซูนี่ไล่ง่ายที่สุดแล้วครับ นะครับทำไมต้อง 1.9 ต้องไล่เฟืองท้ายมาดูกันครับว่าทำไมต้องไล่ ผมจะมาพูดถึงนะครับไล่เฟืองท้าย เฟืองท้ายเนี่ย 1.9 นะเอา 1.9 ก่อนนะ ฟังผมดีๆนะแก้วาล์ว remap นะครับ มาไล่เฟืองท้ายเนี่ย เท่ากับสเต็ป 1.9 อ่ะทำมาหมดเป็นแสนๆเลยนะครับ มาฟังดีนะครับวิ่งดีนะครับ 1.9 ทำมาเป็นแสนนะครับทำมาเป็นราคาเป็นแสนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเทอร์โบ แก้วาล์ว remap ใส่กล่องพ่วงกล่องดันราง นะครับผมท้าได้เลยว่าปลายไม่เดินนะครับ ปลายไม่เดิน นะครับปลายไม่เดินแน่นอน 1,000,000% นะครับผมท้าเลยนะครับ แต่ถ้าว่ารี 1.9 ที่มาดูคลิปผมเนี่ยนะครับ ถ้าไล่เฟืองท้าย remap แก้วาล์ว นะแค่นี้นะ สู้ไอ้พวกรถที่ว่าผมบอกว่าใส่กล่องพ่วง ใส่เทอร์โบ ทำมาหมดเป็นแสนๆนะสู้ได้สบายครับ สบายเลยนะสบายสบายเลยเพราะว่า 1.9 เนี่ย ถ้าทำเครื่องมาแล้วเนี่ย ไม่มาไล่เฟืองท้ายเนี่ยปลายมันไม่เดินครับนะครับ ปลายไม่เดินแน่นอนนะครับคุณจะหมดงบเป็นแสนๆเลย นะครับ ยังไม่เดินเลยครับนะงบเป็นแสนๆ นะครับยังไม่เดินเพราะว่านี่คือจุดสำคัญมันคือลูกของมันเลย นะครับ ทำไมปลายมันเดินมันไม่เดิน รอบเนื้อเครื่อง 1.9 อ่ะ เกียร์ 6อ่ะนะครับเกียร์ 6 ปลายเกียร์มันจะต่ำมากรอบ 2,000 เดิมๆนะ E0 1.9 นะรอบ 2,000 วัด GPS น่ะ รอบ 2,000 อ่ะมันอยู่ 120 นะครับ รอบ 2,500 มันอยู่ 108 นะครับ รอบ 2,500 มันอยู่ 108 108 นะครับ 108 109 อ่ะรอบ 3,000 อยู่ที่ 109 ตอนนี้มันปั่นไม่ไหว ตอนนี้เราจะมาทดให้ปลายเกียร์ 6 เนี่ยมันทำงานได้เต็มที่ นะครับปลายทำงานเป็นที่ถ้าทดแล้วเนี่ยปลายมันจะเดินเดินลึกเดินยาวเดินไกล ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะวิ่งดีแน่นอน ไม่กินรอบเครื่องแน่นอน นะครับ ประหยัดน้ำมันคือการันตีได้ประหยัดน้ำมันวิ่งดีแน่นอน ระยะ700เมตร วัด GPS นะ สำหรับท่านใดที่ว่า remap มา ต้นเดินเนี่ย 1.9 เนี่ยต้นจะเดินแต่ปลายไม่เดิน นะครับ ก็คือเขาทำมาเพื่อให้มันประหยัดรอบแต่ที่แท้ที่จริงแล้วรถที่ประหยัดรอบเนี่ยผมจะบอกให้ รถประหยัดรอบเนี่ยผมการันตีได้ 1,000,000% นะครับไม่ได้ประหยัดน้ำมันนะครับมันหารอบไม่เจอ มันเค้นรอบเครื่องนะครับ มันเค้นรอบเครื่องกดคันเร่งลึกนะครับท่านใดที่ประสบปัญหานี้เยอะครับนะมันแก้ไม่ถูกโรคไป remap ไปใส่กล่องคันเร่งไฟฟ้า ไปใส่เทอร์โบ ไปแก้วาล์วหมดมาเป็นแสน วิ่งไม่ดีผมการันตีได้เลย วิ่งไม่ดีเท่าทดเฟืองท้าย นะครับวิ่งไม่ดีเท่าทดเฟืองท้าย นะครับ วิ่งไม่ดีเท่า 1.9 ทดเฟืองท้าย remap แก้วาล์ว ไล่เฟืองท้ายมี3อย่างเนี่ยงบหมื่นกว่าๆเนี่ย คือไล่วิ่งชิบหายอ่ะคุยคำหยาบเลยวันเนี้ย <laughs> นะปลายโคตรเดินอ่ะเดินลึกมาก นะครับรอบ 3,000 ฟาดไป200กว่า220 203สบายๆครับแค่ remap นะ ปกติทำมาเป็นแสนอ่ะไม่น่าถึงอ่ะนะ เพราะว่าปลายมันไม่เดินมันแก้ไม่ถูกโรค ครับ 1.9 ก็มีอยู่3เบอร์ 3 1 2 3 ถึง 3 3 ถึง 4 เบอร์ที่ไล่ นะครับแต่ละสูตรผมไม่ขอบอกนะครับผมเพราะว่าผมก็ไล่มาเหมือนกัน ผมลองผิดลองถูกมาเยอะอยู่นะครับหมดมาเยอะอยู่นะครับ กับรถผมที่ผมลงคลิปไปแหละลองเลยไอ้พวกช่างบอกว่า ใส่ 3.0 ไอ้ 1.9 เนี่ยแม่งไม่ได้ลองหรอกผมว่าไม่ได้ลองหรอก 3.0 น่ะผมก็ลองมานะใส่ 1.9 น่ะแป้งโคตรประหยัดรอบเลยรอบ 2,000 ที่ 106 อ่ะ แต่แม่งไปต่อไม่ได้ครับ ไปต่อไม่ได้โคตรกินน้ำมันเลยดีเครื่องไม่พัง รอมาใส่ 3.3 ก็ไปต่อไม่ได้ ไปต่อไม่ได้นี่คือว่าพอสับเกียร์6เนี่ยตื้อเลย นะครับเดี๋ยวนี้เขาไม่ นิยมประหยัดรอบแล้วเขาเล่นนิยมประหยัดน้ำมัน นะครับพอรถลอยลำแล้วเนี่ย รถหนึ่งเลยครับประหยัดเครื่องประหยัดน้ำมันแน่นอน 1,000,000% นะครับ ที่ว่ามาไล่กับผมเนี่ยผมจะบอกเลยนะครับว่า มันประหยัดจริงครับประหยัดจริงแล้วก็ถูกโลกจริงที่สุดแหละนะ ถูกโลกของมันเลยนะครับทำมาไม่กี่บาทอ่ะ เนี่ยแค่ 1.9 เนี่ยแค่ทำแค่เนี้ยวิ่งกระจุยเลย นะครับ คือถ้าเปรียบเทียบกับ 2,500 remap มาโรงงานนะ คือกิน 2,500 สบายอะนะครับ 2,500 ถ้าทำไม่ดีก็โดนสวนสบายเลยครับสบายสบายเลย <laughs> นะครับ การันตีเลยครับนะผมการันตีตรงนี้เลย 2,500 3,000 เนี่ยถ้าทำมาไม่ดีนี่โดน 1.9 remap แก้วาล์วไล่เฟืองท้ายเนี่ย ผมท้าได้เลยนะครับมาเดี๋ยวผมไล่ให้นะครับ มันมีอยู่4เบอร์ ผมก็ไล่มา2ถึงเกือบ300คันแหละนะครับ2 ถึง 300คันอ่ะ ครับ300คันนี่น้อยนะถ้าเปรียบเทียบน้อยนะเพราะว่าคนรู้น้อยเพราะว่าขับรถ อีซูซุ 1.9 เยอะ นะครับทำแค่นี้เหมือนกับทำ 1.9 หมดเป็นแสนเลย ผมท้าเลยทำเป็นแสนถ้าไม่ไล่เฟืองท้ายเนี่ยผมท้าเลยแพ้ 1.9 remap แก้วาล์วไล่เฟืองท้ายนะครับ ท้าเลยครับ <laughs> เพราะว่าผมทำมานะครับโอเคนะ แก้โรคนี้คือโรคตรงจุดรักษาตรงจุดมัน นะถ้าไปทำมัวแต่บ้าแรงม้าแรงบิดเนี่ยแม่งไม่มาหรอกครับ ขนาดเครื่อง 3,000 นะ เอาเล่าเรื่องเล่าเลยเครื่อง 3,000 อ่ะไปวางเกียร์ 1.9 นะครับ ยังไงก็ต้องมาไล่เฟืองท้ายเพราะว่าปลายไม่เดิน ครับปลายเพราะว่า ปลายเกียร์ 1.9 เนี่ยรอบต่ำที่ผมบอกที่ผมลอกหน้าคลิปเมื่อกี้รอบ 2,000 รอบไป 120 103 120 อ่ะ นะ110 120แล้วรอบ 2,000 อ่ะนะครับ แรงบิดมันรอบต่ำมันเกินไปนะครับแตะบูทกว่าจะมานะครับโอเคนะ ก็ประมาณนี้ถ้าไล่ก็อยู่ที่ 4,000 ถูกๆนะครับถูกๆอ่ะ อันนี้ไม่เอาของเก่ากลับคืนเลย turn อันนี้ turn ทั้งนั้นนะครับ turn กันทั้งนั้นเลย turn 4,000 ถูกๆเลยค่าแรงค่าน้ำมันถ้าไม่ turn อ่ะ 5,500 บอกตรงนี้เลยราคาเป็นกันเอง ถ้าไม่ turn 5,500 ถ้า turn อ่ะ 4,000 นะครับผมก็ไล่หมดเลย D-Max 3,000 2,500 2,000 2,500 1.9 นี่ไล่หมดเลยนะครับ เฟืองท้ายเนี่ยมันจะมีแค่4เบอร์บางรุ่นถ้าเป็น D-Max มีแค่3เบอร์ แค่นี้เองนะครับที่ว่าจะต้องไล่แต่ต้องไล่ให้ถูกมัน นะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้ถ้าท่านใดสนใจก็มาไล่กับผมได้ แค่ให้ท่านมาไป remap แก้วาล์ว เปิดรอบอะไรก็แล้วแต่มาเหอะนะครับไม่ต้องทำไปถึงแสน เดิมๆเลยเดิมๆแบบเดิมๆเลยนะครับ คือเดิมละไม่ต้องเปลี่ยนท่อไม่ต้องเปลี่ยนอินเตอร์เลย <laughs> เดิมๆอ่ะนะครับชนะพวกไอ้ทำเป็นแสนเลยผมการันตีได้นะครับ เดินโคตรเดินลึกอ่ะเดินปลายไม่กินรอบไม่กินน้ำมันด้วย นะครับประมาณนี้ ก็ 093-484-9975 093-484-95 สำหรับวันนี้ ก็เป็นการเสร็จสิ้นผลงานครับสวัสดีครับ